แล้วก็ปัญหาเรื่องเงิน เพราะว่าหนึ่ง เขาก็บอกว่ามีเพื่อนเนี่ยที่รักกันในวงการบันเทิงก็จะพูดถึงพี่ตุ๊กดวงตาพูดถึงพี่เตือนเต็มสาริตุลพูดถึงคนนั้นคนนี้ก็ ส่งมาให้บ้างนะฮะ ทีละ1,000 2,000 3,000แล้วแต่ถ้าพี่ติ๋มจะขอ แล้วตอนนั้นแกก็รู้สึกว่าก็ยังพอที่จะเป็นค่าห้องค่าอะไรได้ แต่ถ้าผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็บอกเลยว่าพี่ติ๋มเนี่ยต้องดูแลตัวเองพี่ติ๋มบอกว่าพี่ติ๋มไม่มีตังค์ผมก็บอกโอเคงั้นผมเบื้องต้นช่วยไปแล้วก็ลงเลขที่บัญชีพี่ติ๋มให้พี่ติ๋มได้เงินช่วยมาประมาณ1,500,000ผมยังดีใจมากเลยว่า1,500,000เนี่ยถ้าพี่ติ๋มใช้อย่างประหยัดจริงๆอะนะผมว่าพี่ติ๋มสามารถประคองตัวอยู่ได้ถึงประมาณ5 ปี 10 ปีก็ยังได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยค่าห้องก็เดือนละแค่ 3,000 นะ
พี่บิณฑ์ครับในแง่ของเงินบริจาคเราจะจัดการตรงนี้ยังไงบ้างครับผม
ผมไม่เข้าไปก้าวก่ายนะครับเพราะว่าหนึ่ง ตอนที่พี่ได้เงินบริจาคมาพี่ติ๋มได้มาประมาณ1,500,000ที่ผม ไปดูนะ พี่ติ๋มเขาก็บอกว่ามีคนมาเอาไป 300,000 ผมก็ตกใจเฮ้ย พี่ติ๋มให้เขาไปได้ยังไง เงียบไม่ตอบ เอาว่าพี่ติ๋มไม่พูดแล้วกันนะ ช่างมันเถอะปล่อยเขาไป เขาเอาไปแล้วเขามีความสุขก็ปล่อย แกเป็นคนอย่างนี้ไม่สนใจอะไรนั่นบอกไม่เป็นไร แล้วพี่ติ๋มให้เขายืมไม่ได้ยังไง เขาก็ไม่พูดไม่อะไรโอเค จากนั้นก็ พี่ติ๋มก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ด้วยความจำเป็นนะฮะ ตอนนี้เงินเหลืออยู่ประมาณ 800,000 800,000 ในลูกชายเข้ามาก็ ถือว่าเป็นการรับผิดชอบของลูกชายไปแล้วแต่ลูกชายจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเรื่องเงินตรงนี้ผมจะไม่เคยเข้าไปยุ่งอะไรเกี่ยวเพียงแต่อยากรู้ว่า เราเฮ้ยพี่ติ๋มหายไปไหนเนี่ยอ๋อเบิกไว้คนนั้นเบิกไว้คนนี้ซื้อนู่นซื้อนี่เราก็โอเค แต่ก็จากวันที่บริจาคครั้งสองครั้ง2 วันเอง ผมก็ลูกน้องไปเช็คบอกพี่ติ๋มมีเงินเข้าช่วยเยอะไหม เข้ามาอ้าวพี่ติ๋มใครเบิกไป300,000นั่นแหละถึงรู้ว่ามีคนเอาเงินไป
แต่พี่บิณฑ์ทราบใช่ไหมครับว่าใครเป็นคน
300,000บาท ผมทราบแต่ผมไม่พูดดีกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขา
พี่บิณฑ์กลัวมันจะเป็นดราม่าไหมครับเพราะว่าคนจุดประสงค์คนบริจาคมาเพื่อจะช่วยพี่แต่ณวันนี้
มันถ้าผมพูดไปมันดราม่าอยู่แล้ว แล้วคนใกล้ชิดเขาด้วยคนใกล้ชิดแต่ผมไม่พูดแล้วกันคือมันจบก็จบไปแล้วว่าคนพี่ติ๋มก็ได้เสียไปแล้วไม่อยากจะลื้ออะไรมากมาย
อืม
คนใกล้ชิดที่ว่าไม่ใช่เพื่อนดาราหรือว่าคนในครอบครัว
อะไรนะครับ
คนใกล้ชิดที่ว่านี่คือคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนดารา
ไม่ใช่คนในครอบครัวไม่ใช่เพื่อนดาราแต่คนที่เคยมาช่วยเหลือพี่ติ๋ม
อื
แล้วก็ เห็นพี่ติ๋มได้ตังค์ปุ๊บก็มาทวงบุญคุณ
อืมแล้วจริงๆพี่บิณฑ์ได้ติดต่อเขาไปไหมครับว่าทำไมถึงไม่แจ้ง
ผมติดต่อ แต่ผมบอกโอเคไม่เป็นไร พี่ติ๋มเป็นคนบอกเอง น้องบินปล่อยเขานะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา ปล่อยเขาเถอะโอ้โหพี่ติ๋มเป็นคนที่มีได้แบบช่างเขาเถอะเข้าไปก็แล้วแต่เข้าไปแล้วก็มีความสุขเลยเหมือนกับว่าไม่อะไรทั้งนั้นเลยพี่ติ๋มผิดเองพี่ติ๋มไว้ใจเขาเองผิดเนี่ย นั่นแหละแล้วผมก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่คิดว่าพี่ทำใจได้แล้วก็พร้อมที่จะให้เขาไปก็จบ
อืม
คือไม่พูดเพราะพี่ติ๋มสั่งผมว่าไม่ต้องพูดนะแต่ผมรู้ว่าเป็นใคร
อืม อืม
ผมรู้แต่ผมไม่พูดเอาเป็นว่าตามที่พี่ติ๋มบอก
พี่บิน อยากจะบอกกับคนที่เขาบริจาคมาไหมครับว่าไม่ต้องดราม่าไม่ต้องไปฟื้นหาตะเข็บว่าใครอะไรยังไง
ไม่ต้องครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคำบอกของพี่ติ๋มบอกว่าไม่ต้องนะครับเพราะว่าพี่ติ๋มขอบคุณทุกคนจริงๆเนี่ยผมไม่มีคลิปบอกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพี่ติ๋มแล้วก็นำเงินบริจาคมาให้พี่ติ๋มพี่ติ๋มพยายามจะบอกเลยว่าจะใช้อย่างนั้นเถอะแต่ด้วยความที่พี่ติ๋มเนี่ยเป็นคนที่
ความสุข
ขี้สงสารคนเป็นคนที่ว่าคนเนี้ยเคยดูแล แล้วก็เขามาโอ้โหบีบน้ำตาทุกอย่างสารพัดพูดทำให้ติ๋มเนี่ย ใจอ่อน
อืม
ให้เขาไปกด
อืม
ตอนนั้นเป็นบัญชี อันเก่า มาผมรู้นี้ปุ๊บผมเลยเปลี่ยน เป็นบัญชีใหม่ให้พี่ติ๋ม แล้วก็ ATM ใหม่ทั้งหมด ตัวทั้งเงินถึงอยู่ทุกวันนี้ถ้าเป็นอันเก่าผมว่าวันนี้หมดไปแล้ว
อืม
นะฮะถือว่าไม่ต้องมาดราม่าไม่ต้องไปสืบหรอกว่าใคร ผมรู้ว่าใคร นะครับเคยคุยกับเขาด้วยนะครับ
อืม